สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมารีวิวรถ Suzuki Carry นะครับ คันนี้นะครับผม ปี 23 ปี 23 ไมล์ 4,600 กว่าโลนะครับผม ทุกอย่างใหม่มากเลยครับผม เหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยครับ ไมล์ 4,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับ ปี 23 ครับผม เป็นหลังคาฟู้ดทรัคนะครับผม มีปูพื้นมีเนียมตีนเป็ดเรียบร้อยนะครับ เคาน์เตอร์ 2 ตัวนะครับ สไลด์ออกข้างได้ด้านหนึ่งนะครับผม มีระบบไฟบ้านนะครับผม เรียบร้อยนะครับ น็อตไม่ขยับนะครับผม รถไม่เคยทำสีนะครับ รถสะอาดมากเลยนะครับ ไม่เคยสมบุกสมบันเลยนะครับผม คันนี้สวยเลยครับ ไมล์ 4,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ เคาน์เตอร์สไลด์ออกข้างได้นะครับผม หลังคาเปิดได้ 3 ด้านนะครับผม พร้อมออกค้าขายได้เลยนะครับ คันนี้ สวยจริงๆครับผม ใต้ท้องนะครับ สะอาดเกลี้ยงเกลานะครับ ไม่มีคราบดินเลยครับผม สวยครับ เราคัดสรรรถสภาพเกรด A บวกทุกคันนะครับผม ดูได้เลยครับผม สวยกริบเลยครับ ไมล์ 4,600 กว่าโลเท่านั้นนะครับ ปี 23 ยังอยู่ในวารันตีของศูนย์ Suzuki Carry นะครับผม รับประกัน 3 ปีหรือแสนโลนะครับผม หมดกังวลเลยนะครับ ใครได้ไปคุ้มมากเลยนะครับคันนี้ ลองฟังเสียงเครื่องดูนะครับ เงียบสนิทเลยครับผม คันนี้นะครับผมปี 2023 นะครับ รถฟู้ดทรัคพร้อมค้าขายเลยนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นนะครับผมสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 0852369000 นะครับ ขอบคุณมากครับ